เพื่อนๆทายมากันครับว่าตัวไหนครับผม ตัวไหนครับเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย มาเร็ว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 เลียนโอ้ยเลียนเร็วเลียน มาเร็วมาเร็ว มา มาตัวไหนครับตัวไหน <laughs> โอ้ยเลียนมาถึงก่อนเพื่อนเลยโอ้ยเลียนโคตรเก่งอะครับ โอ้โห เอเลี่ยนเก่งที่สุดเลยโอ้ โน่ อ่า แม่เสือ แล้วก็ไอ้แดง แล้วก็ตัวไหนอีกครับผมอ่าไอเสือไอเสือเข้ามาอ่าไอเสือมาที่สี่ครับผม แล้วก็แม่เอเลี่ยนแล้วก็นี่ นี่ โอเคครับเอเลี่ยนเก่งที่สุดเลยเอเลี่ยนเก่งกว่าเพื่อนครับมาก่อนเพื่อนเลยครับ นี่นี่นี่ไปยืนดูเขา ไปยืนดูอยู่แล้ว เอาระวังหมากัดนะไอเลี่ยนเฮ้ย เอ้ยเลี่ยนไปยืนดูอะไร เลี่ยนมาเร็ว โอ้ย มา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  มาเร็ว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  เร็วเลี่ยนเร็ว เร็วเลี่ยนเร็ว โอ้ย โอ้ยเลี่ยนวิ่งมาแล้วครับ เร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเลี่ยน อุ้ย อุ้ย เร็วครับเร็วครับอุ้ย เร็วเร็ว รอบที่สองครับใครจะถึงก่อนครับมาเร็ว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  มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ใครถึงก่อนครับใครถึงก่อน เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเลี่ยนอีกแล้วเลี่ยนเร็ว เร็วเลี่ยนเร็ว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 ว้าวเอเลี่ยนก็สนใจแล้วครับเอเลี่ยนที่หนึ่งอีกแล้ว เอเลี่ยนที่หนึ่งอีกแล้วครับโอ้ยเล่นเก่งโคตรโคตรเลยวันนี้ มาครับนี่ด้วยแดง โอ้ยเป็นลมเลยเหรอ เลี่ยนเป็นลมแล้วครับ โอ้มาครับหนึ่งสองสามนี่เข้ามาเป็นขบวนเลยครับ แล้วก็นี่ นี่ โอ้ยเล่นเก่งยังเลย เลี่ยน ไปต่อไปต่ออุ้ยขาลุนขาลุนไปต่อไปไปไป โอ้ ไอเลี่ยนหัวทิ่มครับทุกคน เสือ ทำไมมึงขี้เกียจจังเดี๋ยวนี้ฮะ น้ำลายย้อยแล้วเหรอ อะไรพ่อ หนูเหนื่อย ไป ไป มาเร็ว โอ้ยเลี่ยนวิ่งอีกแล้วครับ เลี่ยนนี่แข็งแรงครับผมขยันครับผมดู โอ้โห เลี่ยนวิ่งออกกำลังกายอีกแล้วครับวิ่ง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  โอ้ย เลี่ยน ลาคุณผู้ชมไปก่อนเร็วๆ พ่อจะเอาข้าวไปกินแล้วเร็วๆเร็วๆตอนนี้พอแล้ว พ่อเหนื่อยแล้วบ๊ายบายค่ะไอ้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  ไอ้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 โอ้ยมาจากไหนเนี่ยเอ้า มาจากไหน โอ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยพวกเองเอ้าเอ้า โอ้โหดูดู เอ้า ดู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  อืม อืม อืมไป เร็วมา เร็ว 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 โอเคครับผม